โล
จ้าพ่อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อจ้าหมู่บ้านนี่เขาจักน้อยพ่อ
3-4น้อยละบนราง2น้อย
โอ้3-4น้อยบนล่าง2น้อยเนาะ เดี๋ยวเดินมึงก่อน น้อยน้อยปกติออกยังก็พ่อ
ปกติ บ่เข้าดอกมันดอก286กับ01
สองบ่แม่น บ่แม่นเฉพาะกิจ
หมด
ปกติแหมน้อยปกติ
มันออก539กับ03บ่
539ก็03เข้า39อยู่เนาะ93อยู่เนาะ
ครับ
พี่เด้พ่อ
พี่ออก047กับ62
047กับ62โอ้นี่เขาบนเขาล่างเนาะ
ครับ พิเศษกับเขาบนล่าง
จ้าโอ้พิเศษกับเขาบนล่าง เฉพาะกิจมันเข้าตัวหลุดตัววิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ไผหลุด6กับ1ตัวระวังไว้สบายเลย มีคนถามมันรัฐบาลไทยมาพร้อม เดี๋ยวจังตอนท้ายคลิปพอจังเว้าอีกเทื่อนึง เพราะว่าหลายคน บ่ได้ย้อนมึง ซุ่มที่เขาเจ้าเขามาใหม่นะพ่อ
ครับ
วันพุธ 17เดี๋ยวเอาฮานอยซะก่อนจังไปลาวพัฒนา เลขหลักตัวใดพ่อจ๋า
90123
เลขหลัก 90123ตัวประกบ4 5 6 7 8จับคู่บนล่าง เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง จับคู่บนล่าง94 95 96 97 98 04 05 06 07 08 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 34 35 36 37 38เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
71452
71452ระวัง7กับ1ชุดนี้เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมพิจารณาในนี้อีกพร้อมเด้อค่ะ เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนานะคะ
ได้ฮอดไทยพร้อมพุ่นละ
ได้ฮอดไทยเมียนเนาะพอเนาะ
ครับ
ได้ฮอดไทยพร้อมเพราะฉะนั้นรัฐบาลไทยอยู่ในนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่ารัฐบาลไทยของพ่อคมเดี๋ยวสิบอก ถ่ายคลิปอีกเทื่อนึง ว่าของพ่อคมมีตัวใดแน่ เพราะว่ารัฐบาลไทยลงตั้งแต่แรกๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ลงแต่แรกๆเอาขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางก่อนทบทวนตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อก่อน ตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อคมนะคะท่านผู้ชมค่ะ ที่เมื่อวานนี้ออกไป เข้าบนล่างไป2น้อย แล้วก็ เฉพาะกิจนี่เข้าตัวรูดตัววิ่งเข้าทั้งสองเลยนะคะเข้าตัวระวังคือ6กับ1สำหรับมื้อนี้ เลขหลักของพ่อพรม90123ตัวประกบ4 5 6 7 8จับคู่บนล่าง94 95 96 97 98 04 05 06 07 08 14 15 16 17 18 24 25 26 27 28 34 35 36 37 38เลขวิน7 1 4 5 2ตัวระวังคือ7กับ1ระวังตัวใดออกตัวนั้น มื้อนี้ชุดนี้ได้เทิงรัฐบาลไทย ได้เทิงรัฐบาลลาว ได้เทิงหุ้นได้เทิงน้อยได้เบิดมือกับท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือชุดขอบจักรวาลนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนพิจารณาคักๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปพอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ FC บ่
ครับเมื่อวานก็เขา3-4น้อยอยู่ แต่ว่าบนรางก็2น้อย ก็สิพอได้เทินขึ้นอยู่ที่ แต่ว่ามันก็ได้มัน บนรางให้อยู่ แต่ว่าวันนี้ก็จักสิซ้ำใดก็บ่ฮู้คือกันมันก็สิเข้าบนรางคือเก่านั่นล่ะก็มันเคยเข้าแล้ว แต่ว่าก็เล่าก็อยู่ในนี้ละ ไทยก็อยู่ในนี้ละ ไทยก็กระดกไปให้แล้วละ ข้างบนก็094ข้างล่างก็35นั่นละ ก็ไปซื้อหลายตัวซื้อเท่านั้นละ บนล่างล่างบนล่างบนเป็นผลผมว่ามันขัดมากข้างเราละ094ล่าง35ก็ได้ คันมันขัดออกไปว่าได้ก็อยู่ในนี้แหละที่ผมว่ามันขัดคักแล้วล่ะ แต่ว่าคันบ่ออกไปก็ได้อยู่ในนี้ละพิจารณาเบิ่งผมบ่ซื้อหลายตัวดอกผมซื้อเท่านั้นละ ไทยก็ได้ ซื้อแค่094น่ะตัวตรงๆมันก็กะบ่ว่า ถ้าแต่มันออก49ล่างก็35ละตัวตรงมันหามันออก53ก็ได้ นี่แหละไทยก็ได้ แต่ว่าเล่าก็อยู่ในนี้ละ พิจารณาเบิ่งผู้ซื้อก็ได้มัน บ่ถือก็บ่เสียหลายดอกไทยก็ได้เพราะว่าเม็ดเดียวนึงบ่ได้หลายตัวคือน้อยคือเล่าดอก ได้เม็ดเดียวเท่านั้นละ ผู้ซื้อก็ คันโชคดีก็สิได้ คันโชคบ่ดีก็บ่ถือเท่านั้นละเพราะมันบ่หลายคู่ผมบ่เฮ็ดหลายคู่มันมั่วดอก ค่าเท่านั้นละออกบ่ออกก็จบเท่านั้นบ่ได้เสียหลายดอก คันผู้มักซื้อหลายก็ซื้อรถ ผู้มักซื้อน้อยก็ซื้อรถบ่ห้ามมันเถาะ ซื้อหลายก็ได้หลายคือเก่านั่นล่ะ ซื้อน้อยก็ได้น้อยห้ามันออกว่า ห้าบ่ออกก็เสียส่วนตัวเงินนะเฮาก็กล้าเสี่ยงก็กล้าได้ บ่กล้าเสี่ยงก็บ่กล้าได้ ต้องตัดสินใจเลยว่า ตัวใดก็สิกล้าเสียดอกว่าท่านก็กล้าได้คือเก่านั่นล่ะ มันก็ได้กับเสียมันจะทอกันล่ะ เขาก็ลุ้นก็ทอกันล่ะหยังคือกันหมดเลขหยังคือกันหมด เขาก็ล้านเปอร์เซ็นต์ หลุดก็ล้านเปอร์เซ็นต์คือกันนั่นล่ะ อาจารย์ได้กันล่ะมั่นใจในเลขเจ้าของนั่นล่ะผู้ใดก็ได้ แต่ผลออกมันก็ถ้ารอมันสิออกตอนบ่ายนี่มันจะออกว่า มันบ่ออกก็เสียตอนตัว ครับ หมอนำก็มีซ้ำนั่นล่ะบ่หยังหลายดอก
จ้าพ่อจ้าขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะพ่อเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าคือคลิปรัฐบาลลาวนะคะ
ครับ
แล้วจังไปทบทวนไทยคือเก่าเนาะค่ะเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อเขาทั้งหาน้อยหกน้อยและเขาเบิดมือหุ่นทุกหุ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะพ่อคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ